นะบรรยากาศลานองค์ปู่นะหลังจากที่องค์ปู่ย้ายไปนะตั้งแต่วันที่ สิบแปด เดือนหกนะฮะตอนนี้วันนี้วันที่เก้า เดือนเจ็ดนะครับก็เท่ากับว่ายี่สิบเอ็ดวันหรือสามอาทิตย์เนาะนะที่องค์ปู่ย้ายไปแล้วนะ เหลือแต่เพียงร่องรอย นะความทรงจำเนาะนะครับ ดูแล้วก็ใจหายนะพี่เสือก็รู้สึกวังเวงทุกครั้งเวลาเดินมาตรงนี้นะครับ เรามาที่นี่ด้วยความตั้งใจที่อยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลแล้วก็
ขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่เสือ
อยากจะรู้สึก
ย่าหนิงทำอะไรน่ะน่ะ
อยากจะเก็บความรู้สึกไว้ฮะอะไรนะ
ย่าหนิงทำอะไร
อ้าวทำอะไรนะ อ้าว
อ้าวย่าหนิงก็จะลากกอกแล้วพี่น้อง
<laughs> ตามแม่มาต่อยไปติดๆเลยเหรอย่าหนิง
ย่าหนิงก็บอกให้มารื้อย่าหนิงก็ไม่รื้อเนาะ
ลาแล้วกกอก <laughs> ย่าหนิงไม่รออยู่เป็นคนสุดท้ายเหรอ รอรอสักหน่อยไหม
เห็นหนูรื้อแล้วรื้อเลยนะนี่ย่าหนิงเนี่ย
หรือตามเขาเฉยเลย <laughs> อยู่ตั้งนาน
อยู่ตั้งนานย่าหนิงก็ไม่รื้
อยู่ตั้งนานไม่รื้อเขาไปอยู่ตามจำปาดงเขาเพิ่งกลับมารื้อย่าหนิงรื้อตามนะทุกคน
อย่าหนิงบอกไม่ได้เลยเว้ยเดี๋ยวศาลาฉันโดนผีหลอก
<laughs> อ้าวนะย่าหนิงก็รื้อแล้วนะทุกคนนะครับ โอ้ย
เอาเราก็นั่งไกลๆเนาะ
แล้วต่อไปมันจะเงียบเหงาวังเวงขนาดไหนเนี่ย
ก็เหลือแต่พี่เสือกับยายสมรแล้วก็แม่หวังไง
โอ้ยพี่เสืออีกสองสามวันก็ไปแล้วนะ
หรือแบบไม่ได้ไม่มีปีไม่มีคุยนะคะย่าหนิงเนี่ย
โอ้นี่นะครับย่าหนิงรื้อแล้วนะครับผม
ไม่ได้บอกเลยนะว่าเมื่อวานว่าจะรื้อย่าหนิงก็ออกมานะ
อืม อืม
เห็นพวกพวกหนูขนของอยู่แต่ย่าหนิงก็ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้บอกเราอะไรเลยใช่ไหม
พอเมื่อเช้ามาแต่เช้าเลย มีหน้าถึงมาแต่เช้า พี่น้องเอ๋ยกกอกก็จะเป็นเมือง เป็นเมืองเรียกเมืองอะไรนะ
เมืองแห่งความเงียบเหงา
เมืองแห่งความเงียบเหงา
เงียบสงัด วังเวงเวว้า
น่ากลัว ชวนขนหัวลุกอ่ะพูดกันไป
<laughs> พูดเล่นๆนะนะครับพูดเล่นๆนะครับผม
แล้วย่าหนิงนะคะ แล้วย่าหนิงก็กลางค่ำกลางคืนหรือว่ามืดแล้วย่าหนิงก็จะไม่กล้าออกมาอีก เพราะว่าย่าหนิงก็ต้องกลัวนะคะพี่น้อง
วังเวงบอก
มันวังเวง
<laughs>
อืมมันวังเวงว้าเหว
นี่ทีมช่างนี่จะไปทำบ้านย่าหนิงเหรอ
ใช่ก็ไปใส่บ้านไง
อ่า
นี่ก็ไปใส่ที่บ้านกู
ของค่อยก็รื้อไปแล้วเมื่อวานผ้าเต็นท์สามอันยังไม่ได้ไปติดให้ยายเลย
เหรอ
เอาไอ้จอยขยับออกแม่อย่ามาบังหน้ากล้องเขาแม่ ออกไป
<laughs> ต้องเรียกแห้ง
พี่เสือเรียกมันไปมันมาบังหน้ากล้องเนี่ย
แห้งมานี่แห้งมานี่แล้ว มานี่มาทางนี้แห้งมานี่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 
รักไปนอนบ้านฉันใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ แห้งมานี่มานี่แล้วมานี่มานี่มานี่
ไปไปกับพี่เสือแล้วไป
มานี่มานี่ มานี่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 แล้ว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  มาทางนี้มาทางนี้นี่น้องแห้งนะฮะ
ไปก็จะเห็นแต่ต้นหมักตะขบกับหมักหูนะพี่น้องนะ
ทำไมต้นตะขบขึ้นดีเหลือเกินเนาะต้นตะขบเนี่ย
คืนให้คืนในคืนให้ป่าจริงๆเนาะ
อืม
เรียบร้อยเออปลูกปลูกตะขบปลูกมะละกอให้เรียบร้อย มะละกอนะคนที่เกลียดลุงพลนะอย่ามากินเป็นเด็ดขาด
รวมไปเสร็จแล้ว สิบเอ็ดต้น
สิบเอ็ดต้นเลยเหรอพี่
อืมสิบเอ็ดต้นรวมไปเสร็จแล้ว
นี่มะละกอข้างหลังนี่ดกดก
อืมดกทุกต้นด้วยเท่าที่ดูนะมะละกอดกทุกต้น
ใครอยากจะกินนะไปตำนาไอ้ตำตำนาอ่า
ดำนาเนาะ
อืม
ขายได้เลย
ลงแขก
แถวเราพวกเรา
โอ้มะละกอต้นนี้ดกพอๆกับที่ร้านองค์ปู่เลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะฮะ
มอดกินไม้เหรอ
โอ้โห ป๊อด
โยแล้วเรื่องมอดมันไม่กินหรอกมันสวยอ่ะ ไปให้ช่างติดให้ดู
ป๊อด เป็นร้อยลูกเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนนะครับ ลูกกำลังตำพอดีเลยนะ
เรียกกันค่ะ
ลูกหนึ่งก็หนึ่งครกสองครกนะคือลูกไม่ได้ใหญ่มากเนาะนะครับ อ่าตอนนี้ทีมช่างก็จะรื้อนะครับร้านย่าหนิงแล้วนะฮะทุกคน
ช่างช่าง
อ่ารื้อกันไปหมดเลยเนาะนะใจหายนะครับ
ไม่เอา
นะรู้สึกว่ามัน นะหดหู่ยังไงไม่รู้นะเราไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับแต่เราก็ต้อง
ใจคนยาว ทาง
ทำใจแล้วก็ยอมรับมันนะทุกคนนะครับ
ก็มีหาง
อ้าวจะติดลมไหมเนี่ย <laughs> จะถ่ายคลิปรื้อร้านจะได้คลิปรถติดลมแทนนะ
แต่พ่อก็มุ่นไปเพราะว่ารถพ่อมันสูงอยู่นะพ่อก็เลยมุ่นไปเลย เมื่อวานก็ขนตู้เย็น ขนตู้กลับบ้าน
เออของข้าวมะขามเนี่ย
อืม
นี่ไง เขาทำงานดีเห็นเขารถมาอยู่เมื่อกี้นี่ รถมาอยู่เมื่อกี้เห็นไหมเขาถมเนี่ย เรียบร้อยแล้วเห็นไหม
มาแล้วพร้อมกลับบ้านแล้วยายหนิง
ช่างเร็วมาก เอาไปซื้อที่บ้าน
อ่ะทุกคนนี่นะฮะ ลานองค์ปู่เนาะนะครับ นี่คือมุมโปรดพี่เสือนะเวลาพี่เสือมาไลฟ์สด พี่เสือชอบอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ่ายองค์ปู่เห็นเป็นเลขแปดหรือว่า infinity นะครับ ตอนนี้ปู่ก็ได้ไป นะที่จำปาดงแล้วเนาะนะครับ เราเชื่อว่าปู่คงจะได้เลือกแล้วแหละนะว่าจากจะไปอยู่ตรงไหนเนาะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และมันก็มีคำว่า สุดท้ายนะครับ และมันก็มีคำว่า ดีกว่านะฮะ โอ้เสียงน้ำอะไรไหล หึเสียงน้ำไหลแรงมากเลยนะครับ ดังมาจนถึงลานองค์ปู่นะฮะ โอ้เสียงน้ำไหลนะทุกคนนะฮะ โอ้ที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้นั่นเองนะน้ำท่วมนานะครับทุกคนดูนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะตอนที่พี่เสือมาไลฟ์สดนะฮะ น้ำยังมีแค่เล็กน้อยนะฮะคือยังมองเห็นต้นข้าวนะครับแต่วันนี้นะครับมองไม่เห็นต้นข้าวแล้วนะครับผม โอ้โห น้ำท่วมนาข้าวเลยนะฝนตกหนักจริงๆเมื่อคืนนี้นะฮะ ตอนนี้เจ้าของนาเขาก็กำลังปล่อยน้ำนะครับ นะออกจากนาที่ท่วมนะไปอีกนาหนึ่งเนาะนะนี่นะที่มองเห็นตรงจุดนี้นั่นเองนะผมนี่นะตรงนี้เนาะนะครับ ระบายน้ำไปอีกแปลงหนึ่งนะฮะ ในขณะเดียวกันน้ำที่คลองห้วยบุงนะทุกคนเต็มเลยนะครับโอ้โห น้ำเต็มคลองห้วยบุงนะน้ำก็เลยล้มล้นสปริงเวย์นะครับ นี่นะไหลผ่านสปริงเวย์นะฮะ ไปตามคลองนะฮะไปหลังบ้านลุงพลตรงป่าไผ่ทางนู้นนะฮะทุกคนนะครับ โอ้น้ำเยอะจริงๆนะครับ อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะจาก หน้าบ้านลุงพลนะฮะ เช้าวันเสาร์ ที่เก้าเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้กับ เสือพาไปนะฮะ สวัสดีครับ